สวัสดีครับผมเฟนสตูดิโอ จากหนังสือการ์ตูนสาวดอกไม้กับนายกล้วยไข่ ขณะนี้ผมกำลังเขียนปก สาวดอกไม้กับนายกล้วยไข่ฉบับที่สามร้อย โอ้เดินทางมายาวนานเลยทีเดียวนะครับสำหรับการ์ตูนชุดนี้นะครับและขณะนี้ผมก็กำลังเขียนปก ลงสีนะฮะลงสีกันอยู่อันนี้ก็คือ จานสีที่ใช้เป็นประจำนะฮะมา เกือบสามสิบปีแล้วนะฮะก็เขียนมาเป็น เป็นหลายร้อยปกเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับ สีที่ผมใช้เนี่ย น้องๆ เคย เคยเคยได้ยินว่าผมเอาสี กระดาษ กับสี ผสมอาหารมาเขียนหน้าตาเป็นยังไงผมก็วันนี้เอามาให้ดูนะครับอันนี้ก็คือสีผสมอาหารนะครับก็เวลาใช้ก็อันนี้ขวดประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าบาทฮะเวลาใช้ก็ จุ่มสีแล้วก็ เอามาแตะบน บนช่องต่างๆนี่ครับอันนี้ก็คือสี สีสแตมป์ หรือว่าสีกระดาษซึ่งนำเข้ามาจากเมืองจีนนะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับเป็นกระดาษ นะครับเป็นกระดาษเป็นหลายๆสีเลยทีเดียวนะกระดาษสีเหลืองสีส้มสีแดงสีต่างๆนะเวลาใช้แล้วก็จะ ฉีกออกมานะฮะอย่างอย่างอย่างตัวอย่างนี้ครับเป็นสีแดงสีแดงเวลาฉีกออกมาปุ๊บมันก็จะเป็น ลักษณะอย่างนี้นะฮะแล้วก็ จิ้มสีออกมาสีมันก็จะหลุดออกมานะครับ ก็คงเห็นหน้าตาแล้วนะครับว่าสีผสมอาหารกับสีสแตมป์ ที่ผมว่าเนี่ย หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ สำหรับปกชุดนี้ ผมก็ รวบรวมตัวการ์ตูนต่างๆที่ผมเขียนมานะฮะ เกือบทั้งหมดนะฮะถ้าเท่าที่จำได้นะก็จะมาเขียนรวมอยู่ในปก ฉบับที่สามร้อยนี้ก็มี บ้าครบสูตรนะครับก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีต่อไปก็ หนุมานจากเรื่อง รามเกียรติ์หรือรามอวตารต่อไปก็ซูเปอร์โคโรนานะครับสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้นี่ก็เห็นหน้าก็รู้เลยก็คือแก้วนามานะฮะอันนี้ก็แน่นอนพระพิฆเนศนะครับพระพิฆเนศน้อยนี่ตัวการ์ตูนชุด ห้องสมุดมหัศจรรย์นะฮะทั้งสามคน ต่อไปก็ปอมปอมกิ้งก่าเทวดาอันนี้ก็มโหสถต่อต่อไปก็อันนี้ก็คือจากเรื่อง พระอภัยมณีสุดสาครนั่นเองอันนี้แน่ชัดแล้วครับก็คือสังทองนะครับต่อไปนี้ก็คือไซอิ๋วนะครับตัวสุนหงอคงนั่นเองนะตอนนี้กำลังเขียนอยู่อ๋อแน่นอนใครเป็นแฟน บริษัทอัดผีต้องรู้จัก สองคนนี้ดีนะครับก็มีตะหลิวกับป๊อปนะครับมีตัวอีกชุดหนึ่งครับการ์ตูนจากเรื่อง พ่อแม่ลูกกระแป้งกระป๋องนะฮะเป็นการ์ตูนซึ่งสร้างความประทับใจให้กับคนอ่านตัวต่อไปก็คือ กองนะกองกองกองหนึ่งเก้าหนึ่งอันนี้แน่นอนหลายคนชอบเป่าบุญจีนะครับเป่าบุญจีจอมทันเลน แล้วก็อันนี้ก็คือ อรชุนจากเรื่องศึกมหาภารตะอันนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากพระรามนะกำลังเขียนสีอยู่นะครับพระรามจากเรื่อง รามเกียรติ์และรามอวตารนี่ก็ที่แอบอยู่ข้างหลังนี่ก็คือสิงห์สยามนะฮะสิงห์สยาม ตัวละครต่อไปก็คือซุสจากเรื่องเทพอภินิหารตำนานอีกและก็ตัวสุดท้ายก็คือ พระอภัยมณีนะเป่าปีอยู่ที่เดียวนะครับ ก็เราคงจะได้พบกันนะฮะ กับปก ฉบับที่สามร้อยนะในเร็วๆนี้นะครับก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามสาวดอกไม้กับนายกล้วยไข่มาเป็นเวลายาวนานทำให้ผมมีกำลังใจในการเขียนต่อไปเรื่อยๆตราบใดที่ยังมีคนอ่านนะครับก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ การ์ตูนสาวดอกไม้กับนายกล้วยไข่เล่มที่สามร้อยแล้วก็เล่มต่อๆไปเรื่อยๆนะครับเราเจอกันนะครับเร็วๆนี้นะครับ ก็ เจอกันขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ